ถ้าเราเข้ามาสายของ MICE Business ถ้าอาจารย์แบ่งอาจารย์พยายามแบ่งออกมาเป็น สาม ด้านด้วยกันเนาะสาม Event เนาะสาม Event หมายว่า pre during แล้วก็ post ในการจัดงานในเชิงของ Event นะครับ ถ้าเราจะเอา เอ ไอ เข้ามาผนวก ในการทำให้ชีวิตของการเรียนและการจบไปทำงานทางด้านของ MICE Business มันน่าสนใจมากขึ้น ยกตัวอย่างแบบ Pre-Event โดยปกติ ขั้นก่อนจะจัดงาน Event นะครับ เราก็ต้อง Research ต้องปะ Research ก็คือต้องไปหาข้อมูล Background ของงานก่อนว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยไอสิ่งที่เราจะจัดเนี่ยมันใช่เทรนด์ใช่ไหมโอเคปะมันใช่เทรนด์หรือเปล่า พฤติกรรมผู้บริโภคเป็นแบบไหน รูปแบบงานที่เคยจัดที่เขาเคยทำมามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นการแบบ research ข้อมูล background ตัวที่ช่วยช่วยได้แบบแรก ๆ ก็เป็น google dot com เนาะมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ google dot com ก็เป็น เอ ไอ อยู่แล้ว ในการทำตัว Search Engine แล้วดึงข้อมูลขึ้นมา หรือไปหาเทรนด์ในพวก Facebook Twitter Instagram TikTok นะครับต่างๆเนาะขึ้นมามันก็คือเป็นการ research หาข้อมูล หรือเราใช้พวก Google Trends ก็ได้ครับ ที่ว่าโอเค เราจะทำอีเวนต์ด้านเนี้ยเราลองไป search ใน Google Trends ก่อนว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยคน search คำเนี้ยใน Google เยอะแค่ไหน จัดงานจะได้ปังไงมันจะได้ตรงกับกลุ่มลูกค้าจริงว่าคำค้นมันเจอใช่ไหม หรือใช้พวก Uber Suggest อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นตัวที่คล้ายๆกับ Google Trends แต่ว่าจะ detail ของการคำค้นมันจะก็จะมีเพิ่มขึ้นเนาะหรือเป็น social dot gg ไปลองพิมพ์ใน google dot com เนี่ยเนาะก็จะขึ้นเว็บต่างๆ social dot gg แบบว่าลองพิมพ์ได้เลยนะครับใน google dot com หรือว่าพิมพ์ใน ยู อาร์ แอล ว่า social dot gg มันก็คือเป็นเว็บที่โชว์เรียกนะ Talk of the Town ของ Facebook ที่เราใช้อะว่าเราอยากจะรู้เทรนด์เหมือน Twitter คือขึ้นเทรนด์ Twitter ใช่ป่ะ ถ้าใน Facebook ก็ใช้เป็น social dot gg พอเรา search ปุ๊บ เราจะรู้เลยกระแสใน Facebook หมวด education หมวด entertainment นะครับหมวด business หมวดไหนขึ้นอันดับต้นๆบ้าง ก็จะเห็นวิวมากขึ้น ซึ่งก็เรียนรู้จากอะไรครับ การกดไลค์ การกดแชร์ และตัว Product เนี่ยก็ดึงความสามารถนั้นมาทำการบอกเราได้แบบรวดเร็วนะครับ อื่นๆนะเนี่ยใช้ได้เยอะหรือเป็น YouTube นะครับหรือจาก Google Form ที่เราเคยให้ลูกค้าเรากรอกนะครับหรือเป็นอีกเว็บหนึ่งที่อาจารย์แนะนำเนาะ kaggle dot com เป็นเว็บที่รวม Dataset ของโลกใบนี้ คนที่เรียนทางด้านของ Data Science ครับจะนิยมเอา Kaggle เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการ research หรือการหาข้อมูลมา back up ความคิดของตัวเอง เวลาไปเสนอลูกค้าเนี่ยมันเป็นเหมือน หรือว่าของประเทศไทยจะเป็น Open Data Thailand ก็คือ data dot go dot th เป็นข้อมูลที่รัฐบาล ให้คนธรรมดาเอาข้อมูลรัฐบาลไปวิเคราะห์ได้ เข้าใจใช่ปะมันจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ หรือจาก Text File Excel หรือว่า เอส คิว แอล ที่เป็นในระบบฐานข้อมูลของบริษัท หรือเป็นตัวระบบของ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ Customer Relationship Management ที่เราเก็บข้อมูลจากบริษัทของตัวเองเนาะ แล้วก็ใช้เครื่องมือเช่นทางด้านของตัว Tableau Tableau เป็นซอฟต์แวร์เหมือน Power บี ไอ นะครับ หรือเป็น Google Data Studio นะครับ หรือจะใช้ Python Programming ในการเขียนก็ได้เนาะ ก็ใช้เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำ Data Analytics ในการวิเคราะห์ข้อมูล หรือ Google Translate ก็ได้นะ เวลาเราไปอ่านเว็บต่างประเทศแล้วเราไม่รู้คำนี้คืออะไร Google Translate แปลแทนเรา แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับ Research เสร็จได้ Background แล้วมาคิดในการออกแบบตัวที่จะเป็นคอนเซปต์ของ Event Phase ถัดมามันก็คือ phase ของตัวคอนเซปต์ detail ของ Event เวลาเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะทำคอนเซปต์แล้วเนาะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ Target ของลูกค้าเราคือใครก่อน ลูกค้าอาจจะเป็นคนที่จ้างงานเราเนาะ ผู้เข้าร่วมที่เป็น end user จริง ๆ คือใคร เราก็ต้องรู้โจทย์นี้มันชัดก่อนนะ ถึงจะออกแบบคอนเซปต์อะสองคือการวางตำแหน่ง positioning ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเราหรือกลุ่ม target เป้าหมายของเรา สาม โซนครับ ในเชิงของพวก marketing ของตัว positioning ก็คือ emotional ทำไงได้ให้คนเข้าร่วมเกิดอารมณ์ร่วมกับเรา เวลาจัดงานเนาะมันคืออารมณ์มันสำคัญทุกอย่างเนาะเมื่อเรามี feeling หรือมีอารมณ์ สิ่งที่ออกมามันก็จะดีนะครับ functional ทำไงได้ให้สิ่งที่เราทำหรือเราจัดอะครับ ใช้งานคุ้มค่ากับที่ได้รับ ก็คือลูกค้าเข้ามาหรือ end user ผู้เข้าร่วมเข้ามา เฮ้ย มันคุ้มค่าว่ะ ที่เรามางานนี้ differentiation เกิดความแปลกใหม่ต่างกับคู่แข่ง คือเราต้องคิดคำถามเหล่านี้เบื้องต้นในเชิงของ Digital Marketing ให้ได้ก่อนเนาะว่า แบบนี้ตอบได้ไหม ถึงจะเริ่มทำการดีไซน์ตัวคอนเซปต์เนาะแล้วก็ timing ช่วงเวลาไหนเหมาะกับการจัดงาน อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าไปจัดงานต้องจัดงานให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับ เราไม่ใช่เป็นแบบจัดงานแบบยืนเฉยๆเขาก็รัก ในโลกความจริงมันไม่สวยแบบนั้นเนาะในการจัดงานมันยืนเฉยๆเขาก็อาจจะไม่รักครับ เราต้องเอาตัวเราไปหาตอนที่มันใช่ และทุกอย่างมันจะ perfect สถานที่จัดงานการบริหารโซนของพื้นที่เราก็ต้องรู้ด้วยเนาะสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จากการจัดงานโดยส่วนใหญ่อะครับ ยอดขาย คือเขาต้องได้เงินไงเข้าใจปะไม่งั้นจะจัดเพื่อเข้าใจปะก็คือเซลล์ก็คือยอดขายนะครับสองก็คือ brand image คือคือต้องเอาหน้าคุณลงเงินไปเป็นแสนเป็นล้าน ยอดขายเพิ่มได้ก็ต้องสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ธุรกิจของตัวเองด้วยเนาะ Product Service หรือองค์กรก็คือการสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์สำคัญเลยคือมันต้องเป็น Talk of the Town อ่ะไม่งั้นเราจะจัดเพื่ออะไรใช่ไหมครับ ดังนั้นต้องการหน้าสื่อให้มันปังเนี่ยอันนี้คือคอนเซปต์เนาะที่เราต้องคิดให้ได้เนาะว่าจะใช้วิธีการแบบไหน และทำให้มันเกิดเป็น Talk of the Town ในที่เราจัดขึ้นมาได้ แล้วก็ Customer Relationship จัดแล้วจะทำยังไงให้รักษาลูกค้าเก่า แล้วเพิ่มฐานลูกค้าใหม่เข้าไป งบประมาณรายได้กำไรทรัพยากรต่างๆ เราก็มาสกัดจาก หก ข้อที่อาจารย์พยายามดึงขึ้นมาให้เราเห็นภาพมากที่สุดเนาะว่าคอนเซปต์ที่จะจัดแบบนี้แล้วก็เริ่มขายกลยุทธ์แล้วครับ อาจจะมีสักแผน A แผน B แผน C แผน D หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปเสนอลูกค้าที่จะจ้างเราจัดงานเนาะก็จะมีแพ็กเกจมีนู่นมีนี่ เอ ไอ ช่วยอะไรได้ครับ ก็ เอ ไอ มันคือสิ่งประดิษฐ์นะเนาะที่มันเป็นมันเป็น Product แล้วอะที่เราสามารถดึงมาในการสร้างถ้าในขั้นของ Pre-Event ในขั้นของ Concept Design ที่เป็นแบบเนี้ย Concept Detail ก็คืออาจใช้พวก เอ ไอ Writer ในการเขียน wording เนาะหรือ Grammarly นะครับหรือเป็น เอ ไอ Paint ในการวาด Prototype ของฉากอะไรเงี้ยครับ หรือจำลองใช้เป็น spatial dot io ก็ได้เนาะเป็น Metaverse นะการจะจัดจริงมันใช้เงินลงทุนสูงใช่ปะไปซื้อฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ spatial dot io ก็ได้ แล้วสร้างโลก Metaverse ใส่รูปใส่นู่นใส่นี่ ให้ลูกค้าไป test prototype จริงเป็นแบบ Design Thinking เนาะไป test จริง แล้วเขาเห็นพฤติกรรมเงี้ย ลูกค้าจะได้feedback แล้วปรับนู่นนี่นั่นในโลกเสมือนจริงเกิดขึ้น แบบนี้ครับ มันก็ได้re-feedback กลับไป แล้วก็ใช้พวกข้อมูลที่เรามีอาจจะเป็นตัวของ Data ต่างๆเนาะที่เราเก็บในพวก ซี อาร์ เอ็ม ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ Tableau ในการทำ Data Analytics มาทำการวิเคราะห์ แล้วก็สร้างเป็น Concept Design เนาะที่ใส่ Detail ข้อมูลแล้วไปเสนอลูกค้านะครับ หรือว่าขั้น Pre ถัดมาคือ พี อาร์ นะครับ แล้วก็เตรียมจัดงาน Event ก็ต้องสร้างสื่อให้มี storytelling อ่ะให้มันตรงใจกับลูกค้าเนาะทุกอย่างมันคือละครนะครับ โลกเราคือละครนะครับ การจะขายของได้มันต้องมี story เนาะแบบแบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะขายเนื้อวัวทีนึงเขาต้องไล่ตั้งแต่เกิดอะฟังเพลงบีโธเฟนทนุถนอมทำความสะอาดทุกวัน ให้ดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ มองภาพออกปะถูขี้ไคลตลอดหรืออะไรเงี้ยคือมันมี story ที่ว่าเฮ้ยกว่าคุณจะได้แบบนั้นขึ้นมานะ มันต้องผ่านการพิถีพิถันไอ้สิ่งเหล่านั้นครับที่เป็น storytelling มันก็เกิดมูลค่า ที่ทำให้เกิดสินค้าพรีเมียมเกิดขึ้นได้ ตัวการจัดอีเวนต์ของเราก็เช่นเดียวกันครับ มันต้องสร้าง story แบบนั้นให้มันเกิดขึ้นจริงเนาะ ดังนั้นไอ้ไอ้สิ่งที่จะสร้าง story แบบนี้ได้เนี่ย มันจะมาจากขั้นของการ research ข้อมูล background และก็สิ่งเหล่านั้นอ่ะมาเริ่มต่อยอดสร้างเป็น story แล้วก็ขายบัตรอาจจะมีแบบ Early Bird นะครับ Pre-sale Regular วี ไอ พี ก็แล้วแต่หมวดนะครับ พี อาร์ ผ่านสื่อต่างๆ ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ digital marketing นะครับ Face to Face ก็ได้เป็นออนไลน์ conference ป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ Metaverse นะครับ Metaverse ใช้หรือออนไลน์อวตารอีเวนต์ใช้เป็น Gather dot town ได้ครับ เป็น ทู ดี นะครับ ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันหรือว่าอื่นๆ แล้วก็เตรียมจัดงาน ดังนั้น เอ ไอ ที่สามารถ support ได้เนาะมีเยอะเนาะ เอ ไอ Influencer ดังมากเนาะคือการสร้างคอมพิวเตอร์กราฟิกขึ้นมาครับ แล้วก็เขียนซอฟต์แวร์ใส่ให้มันบุคลิก ในการสร้างมนุษย์จำลองขึ้นมาเกิดขึ้น หรือเป็น เอ ไอ วิดีโอที่อาจารย์นำเสนอไปเนาะที่เรามีวิดีโอ แล้วก็ใส่คำให้มันพูดตามเรา โดยที่ไม่ใช่หน้าจริงของเราเนาะเราอาจจะไปสร้างหน้าปลอมขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ใส่ให้เป็นอวตารของเราแชทบอทก็ได้ เอ ไอ Writer Google Map ก็จะดูระยะทางเนาะของ location ว่าเขาเดินทางสะดวกไหมใช้เวลามากี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ Metaverse นะครับใช้เป็น Spatial หรือเป็น Gather นะครับแล้วก็แบรนด์โซเชียลมีเดียต่างๆ การดันแท็กให้ขึ้น เอส อี โอ ให้คน search Google เจอ การส่งเป็น email marketing คือ เอ ไอ มันจะไปผูกกับตัวที่เป็น Data Driven Marketing ในการจะไปวิเคราะห์เชิงการตลาดเนาะแล้วก็ใช้ข้อมูลขับเคลื่อน ระหว่างจัดเนี่ยครับที่อาจารย์เรียกว่าเป็น during event นะครับ มันก็จะเอาเทรนด์ของ เอ ไอ เทคโนโลยีอ่ะเข้าไปผนวกเยอะมากๆเนาะตั้งแต่ต้อนรับเข้างานก็ใช้กล้อง cap ใส่แมสหรือเปล่า recognition ตรวจจับนะครับ เซ็นเซอร์จับวัดอุณหภูมิ เก็บข้อมูล Data Analytics หลังบ้านนะครับหรือเป็นการสแกนเพื่อทำการเช็คอินต่างๆเนาะลูกค้าคนนี้ผ่านหน้ากล้องเป็น วี ไอ พี ไม่เป็น วี ไอ พี สั่งงานผ่านด้วยเสียงหรืออะไรพวกนี้มันจะเก็บข้อมูลไว้ในหลังบ้านที่เป็น Data Analytics เนาะของเชิง Data Science เอาข้อมูลไปวิเคราะห์เพื่อหากินต่อในการปรับเรื่องของอีเวนต์เนาะหรือว่าการนับคนเข้าโดยผ่านเซ็นเซอร์ แล้วก็นับเขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่าไปว่าคนเข้างานกี่คนโดยที่ไม่ต้องใช้มนุษย์นับนะครับ ระหว่างเข้างานหรือว่าระหว่างร่วมงานก็จะมีแบบโดยปกติเวลาเราไปช้อปปิ้งหรือว่าไปออกงานทำงานต่างๆเนี่ยการจะเก็บข้อมูลหลอกให้คนเก็บข้อมูลน่ะเราให้เขาทำแบบสอบถามแบบ คุณมีเวลาว่างสักสิบนาทีทำแบบสอบถามไหมเราจะทำให้เขาปะก็ยากเนาะวิธีการง่ายสุดก็คือต้องล่อให้เขาชอบ win-win ทั้งคู่อะครับในความหมายก็คือ ต้องให้เป็น gift voucher หรือว่าให้ reward บางอย่างเกิดขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่win-win ทั้งคู่อ่ะก็จะสามารถหลอกสแกนได้และข้อมูลที่ได้มามันก็เก็บอยู่ในหลังบ้านของเรา เพื่อจะเอามาใช้ให้ เอ ไอ มาวิเคราะห์ต่อนะครับหรือการใช้พวก robot เอ ไอ วิดีโอ เอ ไอ Influencer Chatbot หรือการนับ Heat Map อะครับว่าใน area ห้องเนี้ยคนอยู่กระจุกที่จุดไหนมากที่สุด การบริหารผ่าน ไอ โอ ที อาจจะเอาแอร์ไปปล่อยตรงนั้นมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันทิศทางแอร์ก็คือปรับได้เนาะก็เรียกว่าเป็น เอ ไอ นะครับหรือว่าก่อนจบงานก็ต้องมีการโหวตพวกเรตติ้งเนาะเพื่อจะรู้ว่า feedback กลับมาคน complain ไม่ complain หรือว่าดูจาก sentiment analysis ก็คือใช้พวก computer vision ในการ detect ใบหน้า ยิ้มไม่ยิ้มก่อนออก มันก็จะบอก feedback บางอย่างได้ว่า เขามีอารมณ์ร่วมรู้สึกแบบไหน หรือว่าการคอมเมนต์ในโซเชียลณ real time ขนาดนั้นเนี่ยคอมเมนต์ในเชิงดีไม่ดีก็จับคำขึ้นมา แล้วก็ทำการวิเคราะห์เนาะทุกอย่างมันก็เกิดจากการเอาข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ ซึ่ง เอ ไอ ก็บริหารสิ่งเหล่านี้หมดนะครับ หลังจบงานที่เป็นตัวของ post event ก็คือวิเคราะห์และสรุปการจัดงาน คือมันจบไปแล้วเนาะ Data เรามีละก้อนหนึ่งที่เราเก็บตั้งแต่ก่อนเข้างานกับระหว่างเข้างานที่ร่วมงานทั้งหมด ก็เอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาทำการวิเคราะห์พร้อมกับตัวเทรนด์ Twitter หรือเทรนด์ต่างๆ ถ้าเราเป็นอีเวนท์ที่ Talk of the Town มากๆเนาะมันก็จะสามารถดึง feed ข้อมูลนั้นนะมาทำการวิเคราะห์เนาะแล้วก็สร้างเป็นตัว dashboard เป็น Dynamic Dashboard สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจะกำหนดกลยุทธ์สรุปงานนะสรุปวิเคราะห์แล้วก็สรุปการจัดงานนะครับเพื่อจะกำหนดกลยุทธ์และสุดท้ายทำแล้วมันตอบโจทย์สิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า รายได้เพิ่มไหม คนออกบูธได้เงินเยอะไหม ได้กำไรไหม ปังหรือเปล่า ขึ้นเทรนด์ไหมนะครับ ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือเปล่า คือสุดท้าย เอ ไอ มันต้องตรวจวัดได้เนาะ มันไม่ใช่เกิดการมโนขึ้นเนาะ ทุกอย่างคือเป็นการวางแผนแล้วก็มีตัวเลขที่ชัดเจนในการสรุปผลนะครับ แล้วก็สร้างตัวข้อมูลเหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริงขึ้นมาได้